สวัสดีอีกรอบนะคะสาวตาดในเบลเยียมวันนี้หนาวมากเย็นมือมากเลยเนี่ยเจอต้นอะไรก็ไม่รู้เป็นต้นน่าจะเป็นต้นสนแต่ไม่รู้พันธุ์อะไรเนี่ย มันขึ้นแบบเป็นสูงเป็นห้อยๆ เป็นย้อยๆอย่างเงี้ย ต้นใหญ่อยู่นะแต่ใส่กระถางเย็นมากวันนี้อากาศเย็นเย็นเย็นมาก โอ้ยเดี๋ยวเย็นมาก มาหาซื้อต้นไม้กันนะนี่ต้นมันสูงมากเลย <laughs> ต้นอะไรก็ไม่รู้เป็นต้นสนน่าจะเป็นสนอะ เรียกสนอะไรก็ไม่รู้มีลูกด้วยนะเนี่ย ดูลูกมัน
Bonjour.
ของชู ดูลูกอันนี้ลูกสน พันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย มีลูกด้วยมือเย็นเจี๊ยบเลยนะตอนเนี้ยมือเป็นมือเย็นเหมือนยังอยู่น้ำแข็งอะ เหมือนเวลาเราเอามือเข้าไปแช่ในน้ำแข็งอะ อันนี้อะไรอะอันนี้อะไรเขาเนี่ย อันนี้ศาลาอะไรเขาเนี่ย ลูกลูกสนเต็มเลย แว่นก็หายนะคะแว่นตกอยู่ในรถแน่เลย สนอะไรก็ไม่รู้มีลูก ดูดิห้อยลงมาถึงนี่เลยถึงโคน ห้อยลงมาถึงโคนเนี่ย เย็นมากก็ไปแล้ว เดินเข้าไปข้างในแล้วมันเย็นเกิน เมื่อกี้จนโตจนต้นต้น olive ไปไหนแล้วไม่รู้ ต้น olive ต้น oil olive oil อะ เออหน้านี้มีแต่ต้นต้นสนนะ อันนี้ต้นสนเหมือนนั่นต้นสนอยู่ในหิมะแบบรู้สีอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็นสนหิมะนั่นเนี่ยสีอย่างเงี้ย ดูดิสีมันเป็นคล้ายๆหิมะนะสีมันจะเป็นขาวๆ แต่มันเขียวเขียวอ่อนๆนะแต่พอถ่ายออกมามันจะเป็นคล้ายๆสีขาวๆ สีสีมันคล้ายๆสีขาว มันจะเหมือนเวลาหิมะเกาะอย่างเงี้ยนะต้นมันคล้ายๆ ต้นขาวๆเย็นมากเย็นมือมาก โอ้เย็นแท้เย็น วันนี้ต้นไม้เขาลดราคาหรือไงไม่รู้เห็นเขาบอกว่าถูกอะไม่แพง อันนี้ต้นอะไรอะต้นต้นตาลไหมเนี่ย ต้นตาลหรือต้นอะไรต้นตาลหรือเปล่า โอ้ยเย็น ดอกกุหลาบ กุหลาบหน้าหนาวเนี่ย ดูกุหลาบหน้าหนาว <laughs> ดูกุหลาบหน้าหนาว ขึ้นด้วยนะมีดอกด้วยนะเนี่ยกุหลาบหน้าหนาว ดูดิ <laughs> กุหลาบหน้าหนาวนะคะ มีดอกด้วยนะ ใหญ่มากนะสวนไอ้นี่เขาเนี่ย มีแบบเยอะมากเลยต้นอันเนี้ยต้นอะไรนะที่เหมือนบ้านเราต้นไทรหรือเปล่าที่เขาไปตัดเป็นพุ่มๆเนาะ ต้นไทร เนี่ยเนี่ยอันนี้ลูก ลูกอะไรแดงๆเนี่ย อะไรป่า เขาเรียกลูกอะไรก็ไม่รู้ เรียกลูกอะไรก็ไม่รู้นะลูกแดงๆเนี่ย มันยังกับกุหลาบป่าหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วเขาก็ตัดตัด แล้วเขาขาย ไม่แพงเกินนะเห็นเขาว่ามันราคาไม่สูง โอ้เย็นมือมาก ใหญ่มาก แล้วก็หนาวด้วย วันนี้แบบอากาศหนาวมากขอบอกดูดิ ใหญ่มาก ที่เป็นไร่เลยแล้วมั้งเนี่ย น่าจะเป็นไร่แล้วมั้งที่ที่ขที่เขาทำขายเนี่ย ดูดิเขาทำเขาตัดเขาแต่ง แต่งเอาเนาะเป็นต้นสนนั่นเนี่ย เขาขายไม่รู้เขามีราคาติดมีราคาบอกหมด โอ้ยเย็น กากช่วยไม่ให้ลมมันเข้า มือนี่เย็นมากไม่ได้เอาถุงมือมาไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ ไม่คิดว่ามันจะเย็นมากขนาดนี้ <laughs> คือเย็นมากขอบอกว่าเนี่ย โอ้ยไปเราจะเข้าไปข้างในแล้ว คือถ้าเปิดหน้ากากก็แบบลมความเย็นมันเข้าไง ต้องปิดไว้ กุหลาบกุหลาบหน้าหนาวอ่ะดู ดูเป็นกุหลาบหน้าหนาวด้วยสีสวยด้วยนะแดงขาวด้วย กุหลาบหน้า